พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งความงดงามขององค์ปู่วิรูปักโข เจ้าแห่งนาคราชสีทอง อันงดงาม ความงดงามเหล่านี้ครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ เข้าไปเยี่ยมชมความงดงาม อยู่วัดภูกุมข้าว